สวัสดีเจ้า วันนี้ผัดแตงกวานะเจ้า เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นแตงกวาลูกเล็กค่ะ ผัดใส่ไข่อร่อยแบบนี้เลย ทำง่ายและอร่อยด้วยค่ะ อย่าลืมนะ ต้องบันทึกคลิปถึงจะทำตามได้นะคะ มาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ วันนี้เราใช้แตงลูกเล็กๆนะ เราใช้ทั้งเปลือกค่ะ วันนี้ใส่เปลือกด้วยสีเขียวน่ากินมากเลย และก็กรอบและก็ไม่เละและก็ไม่นิ่มไม่ลื่นด้วยค่ะ เราตัดหัวท้ายก่อนแล้วก็ผ่าครึ่งค่ะทุกคน แล้วก็สับเป็นชิ้นๆค่ะ บอกก่อนว่าใครชอบนิ่มๆก็บางๆนะ ใครชอบกรอบหน่อยก็ใหญ่หน่อยแบบนี้ค่ะ คุณพ่อชอบแบบนี้เลยนะคะ พอคำพอคำแบบนี้ค่ะ กินง่าย และก็ทำให้ ไม่นิ่มเกินไปค่ะ ชอบแบบไม่ค่อยนิ่มค่ะ นิ่มเกินไปก็ไม่อร่อยค่ะ วันนี้เราเตรียมเครื่องปรุงกันก่อนนะคะ ใส่ค่ะ เป็นซอสหอยนางรมไปสองช้อนแบบใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็ซอสฝาเขียวไปอีกหนึ่งช้อนค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ปลายช้อนเหมือนเดิม เติมน้ำเปล่าลงไปเพื่อไม่ให้ไหม้ติดก้นกระทะนะคะ เราใช้เป็นน้ำมันพืชแล้วลงไปด้วยกระเทียมค่ะ กระเทียมสับให้เรียบร้อยก่อนที่เราเตรียมที่มาผัดแบบนี้ ผัดจนเหลืองเราก็ใส่ไข่ลงไป วันนี้เราใช้เป็นไข่ไก่สามฟองค่ะ คุณพรใช้นะคะ ผัดโคเลโคเลอย่าให้นานนะ อย่าให้แข็งค่ะ พออ่อนพอนิ่มพอสุกพอค่ะ แล้วก็ใส่ แตงกวาเราลงไปได้เลยค่ะ ผัดแตงกวา ใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ พอเรามีน้ำเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวน้ำแตงกวาเขาจะออกมากับพร้อมกันได้เลยค่ะ เราไม่ต้องใส่น้ำอีกแล้ว เดี๋ยวน้ำแตงกวาออกมา จะมีน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกก็พอแล้ว อย่าใส่เยอะนะคะ ใส่น้ำก็อย่าใส่เยอะเวลาใส่เครื่องปรุงนะคะ ผัดพอสุกใครชอบแต่แบบไหนก็เอาตามใจชอบเลยนะคะ วันนี้คุณพรพอประมาณค่ะ ไม่ไม่นิ่มเกินไปและก็ไม่แข็งเกินไป สุกเราชิมดูตามชอบเราก็ปรุงด้วยน้ำปลาค่ะ วันนี้เราใช้น้ำปลาหอมๆค่ะตามชอบเลยเลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกแดงจินดาลงไปค่ะ ก่อนที่เราจะปรุงเครื่องปรุงต่างๆ ให้เราชิมดูก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาถ้าเราชิมเค็มไปแล้วก็ใส่น้อยลงนะคะ ผัดให้สุกเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ค่ะ ง่ายไหมคะทุกคน ง่ายๆแบบนี้ลองทำตามกันดูนะ อาหารมื้อนี้เพื่อสุขภาพด้วยนะจะบอกให้นะคะ กินแล้วไม่ต้องกลัวอ้วนค่ะ อร่อยเลิศเลยค่ะวันนี้ค่ะ ทำง่ายอร่อยด้วยกับช่องคุณพรฟู้ดค่ะ ฝากกดติดตามช่องคุณพรฟู้ดด้วยนะ กดหัวใจให้เยอะๆค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณพรทำคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ